สิเผายายบ่
บ่ เออ
เป็นจังไดยาย
ข้อยก็ย้านแหล้ว
ย่านมันบ่
เออ เอามันไปโพด
เอามันไปโผดจังไดยายเอ้ยกฎหมายยาย ถ้ามันบ่ผิดกฎหมายพยาบาลเราเอาไปปล่อยทุกไอ้ ลงสระให้ปลากินแล้ว ระวังนะ
มันใส่ล่ะคือว่าอยู่นี่
มันอยู่ใน
มึงมานี่ดูมึงนี่ดู มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงสิเอาบ่เอา เบิ่งลูกครับใหม่ๆยาไม่ไงนี่ยาคุณหมอมาให้แม่ใหญ่รักษาแม่ใหญ่มันทำลาย ครับ มันสิเผามันบ่
เป็นจังไดยาย
ข้อยก็ย้านแหล้ว
ย่านมันบ่
เออ
มันเอายายายถิ่มหมดเลยบ่
เออ
มันสิเผายายเลยบ่เนี่ยนี่
เออ
ปาดโธ่มันคือบังอาจใช่ปะ
ได้มาก็ซื้อให้ยายเทื่อละ20 30เหรียญน่ะมันเอาเบิด
เรื่องนั้นมันเอาเบิด
ก็ทำเตียทำให้นั่น
งาน
ถ้าบ่ให้นี่เจ็บคิง
คันบ่มีคันบ่ มื้อนี้บ่ได้ทำงานมาต้องบอกให้ไปเซ็นตามมันค่ามาให้มัน2 เดือนแล้วผมบ่ได้นอนเฮียน
นอนยังบ่ได้เลยใคร
เพราะว่าผมไปนอนทั้งเงิน ยามมื้อเช้าผมก็เข้ามาเฮ็ดให้ยายกินผมก็หนีไปอีก
ทงไปฮะ
ครับไปทำงานผมก็ไปบ้านอื่นผมไปแต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ก็เฮ็ด ของบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นมี หยังอยู่บ้านอื่นผมก็ไป มันเฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่เพิ่นก็ให้เพิ่นให้100 200แล้วแต่เพิ่นสิให้นะ
เชื่อยายซาบาทน้องงามบ่วดเอาเบิด
แม่นครับซื้อให้ได้กินคาบเดียวได้กินได้ยามมื้อเช้าแล้วก็แม่นนั่นเลย